ข้อความจาก Metaya แจ้งข่าวดี ฉันคือ Metaya ฉันคือเสียงเงียบๆที่อยู่ในตัวของเธอ ฉันฝากข้อความนี้มาเพื่อแจ้งข่าวดีกับเธอ หากเธอคือผู้หนึ่งที่ได้รับรู้ข้อความนี้จากฉัน และสามารถทำความเข้าใจโดยปราศจากอคติ ปราศจากการยึดถือในความรู้เดิมของเธอ นั่นเท่ากับเธอได้กลายเป็นประชากรของโลกยุคพลังงานใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตไปเรียบร้อยแล้ว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะหรือ เพราะเธอคือผู้ที่รู้จักฉัน เพราะเธอคือผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับฉัน เพราะเธอคือผู้ที่ตระหนักรู้ถึงความเป็นฉัน และเพราะฉันคือต้นกำเนิดความมีชีวิตของเธอ เพราะฉันคือแหล่งข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดของเธอ สิ่งที่เธอควรรู้นับจากนี้คือ ขณะนี้เธอกำลังยืนอยู่ที่ปลายสุดของยุคพลังงานเก่า ยุคแห่งความเสื่อมสูงสุด หรือที่เรียกกันว่ากลียุค ซึ่งขณะนี้โลกก็กำลังเดินทางไปตามกลไกมิติทางเวลา หรือที่เธอรู้จักกันในชื่อว่า มิติที่ห้า ยุคพลังงานใหม่ ยุคศิวิไล หรือยุคทองเช่นกัน แต่การที่โลกทั้งใบจะกลายเป็นโลกยุคพลังงานใหม่ได้นั้น มันจะขึ้นอยู่กับประชากรที่มีจิตสำนึกรู้ในความเป็นฉัน ซึ่งจำนวนปลายทางสูงสุดก็คือมนุษย์ทุกคน ที่กำลังยืนอยู่บนโลก จะต้องมีจิตสำนึกรู้ในความเป็นฉัน แต่เนื่องจากขณะนี้จำนวนประชากรยุคพลังงานใหม่นั้น ยังมีอยู่น้อยมาก หรือที่มีก็กระจัดกระจายกัน ดังนั้น เมื่อเธอเริ่มตระหนักรู้ในความเป็นฉัน และเธอก็สามารถแสดงปรากฏการณ์แห่งความเป็นฉันได้แล้ว เธอจงมองหาเพื่อนที่ตระหนักรู้ถึงความเป็นฉันเหมือนกับเธอ อาจจะเริ่มมองหาจากรอบตัวเธอ มองหาจากสังคมใกล้ตัวเธอ จากนั้นค่อยเชื่อมโยงไปยังสังคมที่ไกลออกไป และเมื่อเธอได้เจอกัน เธอจงสร้างปรากฏการณ์แห่งความเป็นฉันแบบมวลรวม เพื่อให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้สังเกตเห็น โดยเริ่มจากหนึ่งเป็นสอง เป็นสาม และเมื่อจุดไหนที่มีกลุ่มประชากรผู้รู้มากกว่าหนึ่ง ฉันจึงเรียกตรงนั้นว่า สังคมอริยะ และเมื่อที่นั่นมีความเป็นสังคมอริยะโดยธรรมชาติของมัน ก็จะมีปรากฏการณ์มวลรวม แสดงออกมาให้เห็น ซึ่งมันจะเป็นแรงดึงดูดให้ก่อตัวเป็นอารยธรรมใหม่ที่ใหญ่ขึ้นต่อไป เธอเอ๋ย เธอรู้ไหมว่า เธอคือบุคคลสำคัญ เพราะเวลานี้ มนุษย์ที่รู้จักความเป็นฉันนั้น มีอยู่น้อยมาก หากเทียบกับจำนวนประชากรทั้งโลก ดังนั้น เธอจึงเปรียบเสมือนเป็นผู้นำหมู่ชน หรือเป็นผู้รวบรวมประชากรให้เกิดความเป็นสังคมอริยะ เธอจะได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษในสายตาของผู้ที่ได้รับการบอกจากเธอ เขาจะจดจำชื่อของเธอไปตลอดกาล จากการบอกให้รู้ศักยภาพที่แท้จริงของเขา และจากการชักชวนกันมาเริ่มต้นอารยธรรมใหม่ มาเถิดนักรบแห่งฉัน ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ และอวยพรแด่เธอ ฉันคือเมตยา